อ้าวยังอยู่กันที่เรื่องทำบุญนะคะ ต้องบอกว่าสาวจ๊ะ นงผณีเนี่ยนะเขาชอบจัดงานบุญ
จริง
ล่าสุดคุณผู้ชมค่ะก็จัดทำพิธีไหว้ครู แล้วก็ครอบครูพร้อมทำทานแจกข้าวสารด้วย
นี่มันนางฟ้าหรือนักร้อง
เธอห้ามไปแย่งข้าวสารเขานะยายแจ๊กกะลีนฉันบอกไว้ก่อน
โอ้แต่งานเขาจัดใหญ่ก็อยากได้อยู่เหมือนกัน
นี่เขาจัดที่อ่างทองค่ะเขาบอกเลยว่าเป็นบ้านเกิดแล้วก็จัดเป็นประจำทุกปี
ค่ะ อืม
เมื่อวานนี้ค่ะเจ้าตัวนะถือฤกษ์งามยามดี 9:09 น.จัดพิธีบวงสรวงไหว้ครูไหว้พ่อแก่แล้วก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เจ้าตัวนั้นนับถือ
ป๊าด
บ้านเลขที่เนี่ย 83 นะ
เออ ส่องก่อนเลยส่องก่อนเลย
ซึ่งค่ะก็มีเพื่อนพี่น้องในวงการเนี่ยนะสายมูเดินทางมาร่วมพิธีกันอย่างมากมายเลยไม่ว่าจะเป็นคุณลูลูอาสยามคุณเอมวิทยวัฒน์อันนี้เพื่อนสนิทเขาเลย
โอ้ต้องไปต้องไป
แน็กกี้สองเทพบุตรสุดที่รักค่ะรวมไปถึงเหล่าแฟนคลับ FC เนี่ยก็มาร่วมแสดงความยินดีแล้วก็มาร่วมพิธีด้วยเหมือนกันแต่เมื่อวานนี้ค่ะช่วงทำพิธีไหว้ครูคุณผู้ชมต้องบอกว่าสาวจ๊ะเนี่ยไหว้ไปทำแผลไปเลยนะ
อืม เออ
ทำแผลกับคุณพ่อไหนนี่ขอซูมหน่อย
อ๋อนี่คุณพ่อนี่ไงคุณพ่อที่นั่งอยู่ข้างๆนะคุณผู้ชม
โอ้ยตายเป็นห่วงเลยคุณพ่อเป็นอะไร
ขออนุญาตเอาบาร์ลงนิดนึงได้ไหมนี่ได้เห็นคุณพ่อชัดๆเลย
นี่ ดู เนี่ยเอ๊ะทำไมต้องทำแผลคุณพ่อไปด้วยเพราะว่าคุณพ่อเนี่ยเกิดอุบัติเหตุล้มหัวแตกคุณผู้ชมค่ะ
ค่ะ ฟาดคออุ้ยแต่ว่าทองมันหนักที่ทองหรือเปล่า
เนี่ยแจ๊กกะลีน
ที่คอพ่อนะ
เธอเดาถูกมากเลยเธอดูซะก่อนถอดออกมาอู้โห
โอ้ อุ้ย แต่ใดๆนะพ่อเขาสีหน้าสีตาดีขึ้นนะก่อนหน้านี้ไม่สบายอ่ะ
ตอนนี้แกอาการดีขึ้นแล้วเนี่ยจ๊ะเนี่ยเขากระซิบบอกว่าผู้สื่อข่าวของเราบอกว่าพี่รู้ไหมสาเหตุที่พ่อหนูล้มอ่ะเพราะอะไร
พ่อหล่อนะ พ่ออะไร
ก็นี่ไงทองที่คอมันหนักเกินไป
แหมลูกกตัญญูเขาของให้พ่อ
ก็เล่นซะหน้าทิ่มเลย ก็ใส่ทองเหลืองอล่ามเต็มคอซะขนาดนั้นคุณพ่อขาโอ้ยเนี่ยนะแต่ว่าเรื่องนี้เขาแซวกันเล่นนะแซวขำๆแต่พ่อเนี่ยก็อดทนนะคะอยู่ทำพิธีจนเสร็จค่ะแล้วถึงจะไปโรงพยาบาลทำการเย็บแผล6
กี่บาทนะเนี่ยเนาะ
เข็มด้วยกัน
แต่เราส่วนตัวเราเชื่อนะว่ามันเป็นการฟาดเคราะห์ มันเป็นอุบัติเหตุในงานบุญหลังจากนี้มันจะเฮง
คือให้มันได้เสียเลือดเสียเนื้อนิดนึงก่อน
อ๋ออันนี้ความเชื่อนะคุณผู้ชมค่ะ
ค่ะหลังจากนั้นค่ะก็เป็นพิธีครอบครูนะคะเอาเพื่อความเป็นสิริมงคลก่อนที่สาวจ๊ะและครอบครัวจะแจกข้าวสารให้กับชาวบ้าน
อืม
จำนวน 5,000 ถุงรวมทั้งเอาไปบริจาคให้กับวัดด้วยแล้วก็โรงเรียนที่ขาดแคลนอีกด้วยนะคะบอกเลยว่าการทำบุญครั้งนี้นะได้ครบจบทุกมิติ
อืม ค่ะ เออ
โดยเจ้าตัวค่ะบอกว่าตัวเองเนี่ยมีทุกวันนี้ได้ก็เพราะว่าชาวบ้านแล้วก็แฟนคลับ
ค่ะ
พอในวันที่ตัวเองมีพร้อมอยากจะแบ่งปันให้กับชาวบ้านที่ยากลำบากบ้างแล้วก็เห็นเขาหิ้วของกลับไปพร้อมกับรอยยิ้มอ่ะพี่จ๋ามันมีความสุขแบบบอกไม่ถูกเลยจ้า
เวลาเราแจกข้าวสารอะไรเงี้ยเราจะรู้สึกดีอ่ะเพราะว่าเราไม่ได้มีมากหรอกแต่เราพอมีบ้างเราก็แบ่งปันอะไรเงี้ยคือเป็นกำลังใจเล็กๆหรือว่าเป็นทุนทรัพย์เล็กๆที่เรากำลังเราไหวอะไรเงี้ยเราก็จะทำแบบนั้นได้เลย
คุณจาคะคุณวันนี้งานมงคลคุณจะพลาดเรื่องตัวเลขมงคลให้กับบันเทิงไทยรัฐไม่ได้ค่ะ
ค่ะ แบบ
โอ้ชัดเกิน
ตายแล้วเลขที่บ้านเลย83
นี่ไง จวดจวดคุณผู้ชมค่ะ
278 483
เห็นกันชัดๆแล้วเนี่ยนะบอกเลยว่า4ใบนี้ให้ใครรู้ไหม
ให้ใครคะ
ให้ผู้สื่อข่าวของเราพี่อ้อม
อ๋อพี่หญิงอ้อม
ถ้าพี่หญิงอ้อมถูก
ถ้ารวยแล้วอย่าลืมกันนะคะ
ถ้าถูกเลขนะโอ้โหแล้วลืมกันนะ
จริงปะเนี่ย จริงปะเนี่ย
น่าดู
เรื่องจริงเหรอ
นี่83เลขที่บ้านเขาอย่างที่พี่แจ๊คบอก
ไม่ ใดๆคือพ่อค้าแม่ค้าเนี่ยแกก็มาถึงบ้านเลยนะ
<laughs> ฉันชอบ
ก็เปิดประตู
อาจจะเป็นเจ้าประจำเขาหรือเปล่า นะคุณผู้ชม
กระจายรายได้อุ้ยสวยจังเลยใครอะ
เนี่ยคุณผู้ชมค่ะแล้วก็มีน้องปอยลูกท่าเรือด้วย
น้องปอยลูกชาย ลูกสาวฉันเองนี่ไงอุ้ย
น่ารักมากเลยคุณผู้ชมค่ะอุ้ย
ลูกสาวคือเลิศมาก
หวานมากเลยน้องปอยเนี่ยนะ
จัดเต็มเลยนะคะ
น่ารักมากคุณผู้ชมค่ะเจอสาวจ้าค่ะอีกเรื่องหนึ่งที่ไม่ถามไม่ได้เลยจะกินปลาทับทิมหรือจะกินปลานิลจะกินปลานิลหรือกินปลาทับทิม
อุ้ย อันนี้ข่าวดังที่พ่ออยากกินนะ
นั่นแหละจ้าเนี่ยบอกว่าที่โพสต์ไปครั้งแรกเนี่ยนะเป็นเพราะว่าอยากแชร์ประสบการณ์เฉยๆและก็อยากรู้ว่ามีใครเคยเจอแบบนี้เปล่าเพราะว่าเจ้าตัวเนี่ยไม่เคยเจอเลยแบบนี้อยากจะให้เปลี่ยนเมนูเพราะว่าไม่อยากรอโอ้ยแบบนี้ไม่เคยเจอเหมือนกันและตอนมาส่งค่ะยังทำท่าทาง
ค่ะ
<laughs> ไม่พอใจด้วย
ฮึดฮัดฮึดฮัดฮึดฮัด
นะคะทำให้ยิ่งไม่เข้าใจกับสิ่งที่เขาเนี่ยกระทำการกระทำของเขาเลย
ค่ะ
ส่วนไรเดอร์คนล่าสุดเอาอีกแล้วเหรอที่โพสต์ว่าพ่อเธอเนี่ยตอนลูกไม่ดังอะไรก็ทานได้และใช้คำไม่สุภาพด้วยนะเจ้าตัวเนี่ยบอกอันเนี้ยโกรธมากคอยศูนย์แห้ง
ค่ะ ศูนย์แท้
มาด่าบุพการีของเราพ่อเนี่ยไม่ได้ผิดอะไรนะคะถึงเอามาโพสต์บอกเล่าผ่าน Facebook ส่วนตัวแต่ถามติดใจอะไรไหมตอนนี้โอ้บอกเลยไม่ติดใจอะไรแล้ว
ค่ะ
แต่ไม่ขอสั่งผ่านแอปแล้วเพราะว่าคุณแม่บอกมาอีกทีเวลาไปซื้อของไม่ต้องสั่งผ่านแอปแล้วเองเนี่ยเดินไปซะมอไซค์มีไปเดินไป
ค่ะ สั่งเองเลยจะได้ไม่มีปัญหา
ใช่
ทำไมไม่ถามพ่อว่าทำไมพ่อไม่กินปลานิล อยู่ๆก็ต้องมามีเรื่องกับปลานิลทำไมเนี่ยงงมากคนแรกอ่ะหนูไม่ได้ปี๊ดนะแต่หนูรู้สึกว่า เอ๊ะอ๋ออะไรอย่างเงี้ยแต่คนที่เข้ามาแล้วว่าพ่อว่าพ่ออะไรเงี้ยเรามีความรู้สึกอันนั้นนะแบบว่า แล้วสรุปว่าแล้วพ่อกูผิดอะไรอ่ะแม่บอกว่าภาษาแม่เลยนะ ไม่ต้องให้มันกินแล้ว คนมาส่งเขาก็ไม่เข้าใจแต่อยากกินขนาดนั้น
อยากกิน ขนาดนั้น
สไตล์จ้าจริงๆนะคะแต่ว่าใดๆขออนุญาตแซวนะคะ
ยังไงคะ
สนิทกันมากนะคะกับผู้สื่อข่าวเรานะคะเห็นบอกว่าแกะส้มสักพักเอาใส่ปากผู้สื่อข่าวเราเลย
ค่ะ ก็ช่วงนั้น มันคันนิดนึงอะคุณพี่ขาคันเสร็จแล้วก็ป้อนส้มต่อเลยสนิทกัน
โอ้ นั่นแหละ ใดๆติดใจเรื่องลอตเตอรี่นั่นแหละ
83
4ใบโอ้เสียงดังมากนะคะเลิศจริงๆเอามา
ค่ะ